สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับผมนายสตั๊ดติดแบงค์นะครับ วันนี้คืนวันเสาร์นะครับ มีฟุตบอลลงสนามให้ลุ้นให้เชียร์กันอีกหลายคู่นะครับ เลือกมาฝากแฟนๆกันหนึ่งคู่ เป็นฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ เป็นการพบกันระหว่างสตุ๊ตการ์ทเจอกับไฟรบวร์ก สตุ๊ตการ์ทนั้นเล่นมาแล้ว 2 เกมนะครับ มีอยู่ 2 แต้มจากการเปิดบ้านเสมอไลป์ซิก 1-1 แล้วก็ไปเยือนเบรเมน วันนั้นเสมอ 2-2 นะครับ ในขณะที่ไฟรบวร์กเองนะครับ นัดแรกเอาชนะเอาก์สบวร์กมา 4-0 นะครับ นัดที่ 2 เล่นในบ้าน แพ้ดอร์ทมุนด์ไป 1 ประตูต่อ 3 นะครับ วันนี้สตุ๊ตการ์ทสภาพทีมถือว่าอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับ ตัวหลักอย่างซาซ่าคาลัสซิชนะครับ ซิลาสเอมบูป้านะครับ วาตารุเอนโดนะครับ พร้อมลงสนามทั้งหมดเลยนะครับ ในขณะที่ไฟรบวร์กเองวันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นผู้เล่นชุดใหญ่นะครับ ไม่ว่าจะมีลูคัสคูเปเลอร์กองหลังที่มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวน แต่ไม่ส่งผลกระทบมากนักนะครับ วันนี้หน้าเป้าเป็นมิคาเอลเกรกอริชนะครับ สามตัวรุกก็จะมีโรลันซาไลนะครับเดสึโดอัน แล้วก็วินเชนโชกรีโฟนะครับ คู่นี้ถ้าดูชื่อชั้นกระดูกบอลต้องบอกว่า ไฟรบวร์กดูดีกว่าพอสมควรนะครับ วันนี้และที่สำคัญพวกเขานั้นเป็นทีมที่เล่นเกมรับได้ค่อนข้างเหนียวแน่น แล้วก็ผลงานเวลาเจอกับทีมเกรดกลางๆแบบนี้ไฟรบวร์กมักไม่ค่อยแพ้นะครับ ไม่ว่าจะออกมาเป็นฝ่ายเยือนก็ตามนะครับ วันนี้กับแฮนดิแคปที่เปิดมาให้เสมอฝั่งทีมเยือนไฟรบวร์ก ผมเชื่อว่าไฟรบวร์กสู้ได้นะครับ วันนี้มาเล่นเกมรับเน้นโต้กลับเชื่อพวกเขามีดีพอที่จะบุกมาเก็บชัยเหนือสตุ๊ตการ์ทได้ วันนี้เชียร์ไฟรบวร์กไปนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้ขอให้โชคดีมีความสุขในการเชียร์ฟุตบอลนะครับ เจอกับผมนายตั๊ดได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ